อันนี้มะม่วงเด้อพี่น้องมะม่วง บักม่วง อันนั้นนะพริกปลาหวาน ขั้นตอนไม่ได้เฮ็ดให้ดูหรอก ขั้นตอนไปทำเมื่อกี้เนี่ยลืมไป ลืมไปลืมเอาไปทำให้ดูเนี่ยก็มีน้ำตาลหญ้าหวานแล้วก็มีเกลือชมพู แล้วก็มีรสดี เนี่ย กินแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงกับน้ำตาล เป็นน้ำตาลหญ้าหวาน ไม่อ้วน แล้วอันนี้ก็เป็นมะม่วง
โอ้
เนี่ยมะม่วงซอยใส่มะม่วงเป็นแผ่นๆอันนี้ลูกมันสองลูกก็ได้แค่เนี้ย เนี่ยอย่ามากินให้ดูเด้อ
ตอนเช้า สวัสดีค่ะมาพบกับช่องเก้วตาพากิน Channel
เออนั่นเนี่ย
ตอนเช้านะคะก็ได้กินข้าวไปแล้วนะคะ อันนี้อยู่ก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อใหม่นะคะ
ให้ให้เห็นหัวหน่อยหัวขาด
<coughs> ค่ะ แล้วเราก็จะมากินมะ
ที่แรกว่าจะไปกินต้นมะม่วง
เราจะมากินมะม่วงนะคะ มะม่วงที่ทุกคนเห็นนะคะอยู่ฝั่งนั้น อยู่ตรงนั้นนะคะมะม่วงแล้วก็น้ำพริกน้ำปลาหวานอยู่ตรงนี้ส่วนนั้นคือตรงมะอันนั้นคือมะม่วง น่ากินมากค่ะหอมมะม่วงมากนะคะมะม่วงว่าน่าจะไม่ไม่ไม่เปรี้ยวนะคะมันมันส่วนตอนนี้นะคะ แม่หยกก็กำลังจะมากินด้วยเหมือนกันนะคะ ก็มาคุยก่อนนะคะ เดียมีอะไรจะพูดไหมไม่มีน้องเดียรอกินอย่างเดียว นี่นะคะ แล้วก็จะแม่เราก็น่าจะไปปูเสื่อนะคะ ไม่รู้ว่า แม่บอกว่ามันจะคันหรือเปล่าแม่จะก็เลยจะลองไปปูก่อนนะคะแต่ว่าแม่ไม่อยู่ชิมนิดนึง
จะเป็นบางยามใดบอยามเขาเปิดเพลงคอสีอปอย
หวาน มะม่วงไม่เปรี้ยว
ดูลายอีน้องกะย่าน
หวานหวานเค็มๆ
หากว่าเขาจับได้เขาสิไล่ขานี้สิจ้า
เฮ้
ให้ตามคำขอ
อะไรนะ
ที่แต่งงานนี้
ยกมา แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปหาแม่หน้าบ้านกันนะคะ อืมกำลังออกไปอยู่ มาค่ะ เราจะออกไปหาแม่แล้วนะคะ น้ำโชค
อันนี้มาแล้ว
ไม่บอกให้ยกไอ้บอกให้รดน้ำให้แม่มั่งเนี่ยมันตายหมดเลยเนี่ย
หนูลดให้แล้ว
ใช่เหรอ
เออ
เมื่อกี้หนูก็ลด
มันไม่ชอบมันต้องให้โชคเลย
ให้มันเห็น
แม่ลองดม แม่ลองดม ลองดมดิมันคือกะเพราหรืออะไรหอมหอม
อะไรกันนี้
ดมดู
ไม่ใช่กะเพราแล้วอะไรกันเนาะ
กะเพราหรือโหระพา
โอ้ยอีเดียมขีดน้ำไม่โทษเอาให้เอาใส่กามาลดเลยเนี่ยมันตายหมดเลย อีเดียมเอากาไปตักน้ำมาใส่นี่
พี่ฟ้าก็พี่ฟ้าก็ตักให้อยู่ไม่ใช่เหรอ
เถียงจริงๆเลยอีเดียเหมือนไอ้คนนั้นเลยอยู่กับหมอปลา คนป่าน่ะมันไม่สมประกอบแล้วไง
มีมะม่วงนะคะแล้วก็มีน้ำพริกน้ำปลาหวานช้อน
บอกให้ไปตักน้ำมาลดมันยังเถียงมันยังพูดอยู่นั่นแหละ
จะรวมกัน ช่วงยายแก้วพากิน
สวัสดีจ้านี่
ยกเปิดช่องไปแล้ว
เออ กินมะม่วงมันขับมันนี่ขับมาใกล้ๆหน่อยไปใกล้ๆเลยใกล้ๆนั่นเลยเออ
นี่มะม่วง
เนี่ย อันนู้นแถบนู้นนะเปรี้ยว
ใช่เหรอ
เออเอาโต๊ะโต๊ะสีดำมาเดีย อันนี้มันอันนี้เปรี้ยว
เอาเหรอ
อืม
อันนี้เปรี้ยวมาก
อืม เอากอดนะ พี่น้องเดี๋ยวก่อน ไม่ต่อเนื่องหัวขาด
ตอนตอนนี้
ต้องนั่งหลังงอพี่น้อง
ตอนนี้น้องเยไปเอาโต๊ะมาอยู่ ไม่จิ้มก็อร่อยนะคะมันมันดี
อ่ะเอานี้ออกก่อน เอาวางแล้ว เอาวางแล้ว
มันสูงไปนะ
เออนั่นแหละ
เห็น
เนี่ย เนี่ย
มันดีกว่าจะหกไหม
จากเขาจะหกไม่หก ให้กินให้เห็นน้ำมะม่วงอ่ะ มีน้ำพริก
น้ำจิ้มจะหกไหมน่ะ
น้ำพริกยายถือเองดีกว่า ยายกินเองยายถือเองดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวหยิบกินดิ
เดี๋ยวให้ ฝั่งนี้เปรี้ยวไม่เปรี้ยว อืมอืม
ฝั่งนี้ฝั่งมัน
อันนี้เปรี้ยวเอาก็เอาเอาเอาฮะ
นี่ แม่กินฝั่งมันหรือฝั่งเปรี้ยว
ฝั่งเปรี้ยว
เปรี้ยวนะ
อืม มาไม่มาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่
ส้ม เนาะมะม่วงต้นมะม่วงอยู่ด้านหลัง
แปลว่าเปรี้ยวเหรอ
ให้เขาดูสิ เปิดกล้องหลังได้ไหม
ได้ไม่ได้ส้มแปลว่าเปรี้ยวเหรอ
อืมส้ม เอาน้ำพริกปลาหวาน
อืม
อันนี้มัน
น้องเดียรีวิวกินแบบนี้เลย
มันก็
เมื่อกี้ ทุกคนเห็นไหมคะเมื่อกี้น้องเดียแบบ
มันก็ไม่ได้มันหลายหรอกพี่น้องมันเปรี้ยวๆมันอมเปรี้ยว อันนี้สมสมหลายๆ เปรี้ยวออกตา เปรี้ยวออกตา ใส่น้ำตาลยาหวาน ใส่ซอยหอมซอยพริก รสดีคีโต เกลือชมพู <coughs> โอ้ย ฉุน
มันถูกลิขสิทธิ์
จะกลับกล้องให้น้องดูด้านหลังมันกลับไม่ได้
ก็ก็ค่อยกลับเหมือนตอนที่กินเสร็จแล้วก็ดูเขาตอนนั้น
เอา เข้ามาที่เยอะๆเข้ามาใกล้ๆ อืมเข้ามาเออ
สามนาทีแล้ว
คลิปกินอาหารว่างเด้อ
เป็นบางยามได้บ่ยามเขาเปิดเพลงคอสีอปอยไก่
หมาหมาเห่า อยู่ซ้ายอยู่ขวา หมา
สิ
อืม
ยายกินไม่พูดเลยค่ะทุกคน
แบบ เป็นเด็กน้อยไปไปแอบไปขึ้นต้นมะม่วงเขา เนี่ยได้ซ้ายไงขวา ของมาเปล่าวะมาเปล่าวะ มันมาปีนปีนใต้ต้นมะม่วงพี่น้องเป็นเด็ก เป็นเด็กน้อย ย่างไปโรงเรียน ย่างไปโรงเรียนอ่ะ ประมาณโลนึงอ่ะ โรงเรียนโรงเรียนป้ากับแม่โรงเรียนไป อย่างนี้นะเป็นโรงเรียนทหารโรงเรียนจชด อยู่ชุมแพพุ่น ตอนป่าเปิดใหม่ล่ะป่า
ทำไมฝั่งไม่เปรี้ยวของเนี่ย
พ่อไปจับป่าใหม่ๆไปอยู่ชุมแพ
ใคร
ไอจะเป็นบางยามใดบ่
ย่างไปโรงเรียนก็ไปแต่ตีสี่พุ่นอ่ะ ย่างเลาะป่าเข้าไปเรื่อยเรื่อย
ย่านตาย
ก่อนจะทะลุหมู่บ้านก่อนทะลุค่ายทหาร
อร่อยมากค่ะ
ให้ตามคำขอ ตอนอยู่พอที่แต่งงานนี้
นี่นะคะดู
แรงนี้สิจัดซื้อพี่ย้ำเขาขึ้นที่ให้พี่ชื่น
เดี๋ยวกินให้มันน่าแซ่บหน่อยดิ
ส้ม
เปรี้ยว
ส้ม
กินแบบแซ่บๆแบบนี้เบียร์ถูกแล้ว อืม เปรี้ยว เบียร์หยิบผิดอันนะสิ
อืมแบบนี้ก็เปรี้ยวเหมือนกัน แต่อันนี้เปรี้ยวอมเปรี้ยวอมอมมันแต่อันนี้เปรี้ยวเลย ฝั่งนี้เปรี้ยวเลย
ไอจะเป็น
ที่แม่กินอะเปรี้ยวมาก
อืม
ยามเขาเปิดเพลงคอสีออปอยไก่ ดูไลอีน้องกะย่านตายหากว่าเขาจับได้เขาสิไล่
กินเสร็จแล้วย้ายจะไปกินเขาได้บ่เนี่ยฮะ งำได้บ่งำเขาได้บ่เนี่ย
ตอนอยู่พอ
เข็ดแขว
งานนี้
อ่า
แรงนี้สิจัดซื้อพี่ย้ำเขาขึ้นที่ให้พี่ชื่นใจ
อืม อืม ส้ม
น้ำจิ้มแซ่บมากมะม่วงก็มันอร่อยดีนะคะ มะม่วงเผ็ดๆไม่ใช่มะม่วงเผ็ดๆน้ำพริกเผ็ดๆ
เออตั้งกล้องอย่างนี้ตาต่ำหน่อย ตั้งถ้าตั้งอะไรทางนี้ไปไว้ทางนู้นนะตาอยู่นู่นน่ะเพิ่นท้องฟ้าพุ่นน่ะ
สีออปอย
ตอนนี้รู้แล้วว่าต้องเอาเอากล้องไปไว้ฝั่งนู้น
กะย่านตายหากว่าเขา
เอากล้องไปไว้
เขาสิไล่
ขวามือเนาะ
จ้าให้ตามคำขอก็ตอนอยู่พอที่แต่งงานนี้ แรงนี้สิจัด
แล้วก็ตายเพลงนั้น
ย้ำเขาขึ้น
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น
ชื่น
ไม่เรื่องของฉันไม่เรื่องของใคร พูดมาก <laughs> ลองซ้ำนี่นะพี่น้องลองมาได้
เปรี้ยวอร่อย
อืม โอ้ยส้ม อืมส้มแห้ง ส้มน้ำตาเหล
หยิบแต่อ้นตีแถวไอ้เมื่อ อะไรเงี้ย
ไอจะเป็นบางยามได้บ่ยามเขาเปิด
แถวนี้เป็นป่าเลยพี่น้องกินอิ่มแล้วเดี๋ยวจะให้ ลูกทายให้เบิ้ง
น้องกะย่านตาย
เป็นต้นมะม่วง
ได้เขาสิไล่ขานี้ สิจ้าให้ตามคำขอ รู้ตอนอยู่พอที่แต่งงานนี้ แลงนี้สิจัดซื้อพี่ยามเขาขึ้นที่ให้พี่ชื่นใจ
ตอนแรกกะว่า จะถ่ายไปทางเนี้ย ให้เห็นวิวด้วยเห็นต้นไม้นี่ด้วย แดด ไอ้นั่น แดดมันไม่ส่อง แสงมันมาส่องหน้ามันมืด
น้องกะย่านตายหากว่าเขาจับได้เขาสิไล่ขานี้ สิจ้าให้ตามคำขอ
ตอนนี้หยกกับเดียกินไม่พูดเลยนะคะ
ที่แต่งงานนี้
มีแค่ยายแก้วพูดคนเดียวเลย ฝั่งนี้ไม่เปรี้ยว
นะฝั่งนี้
อ่าฝั่งนี้
ชื่นใจ
โอ้ยเจ๊แก้วจะอิ่มแล้ว กินหลายเดี๋ยวเจ๊แก้วปวดท้อง เผ็ด เผ็ดด้วยพี่น้อง
ใช่
จะเป็นบางยามได้บ่ยามเขาเปิด
นี่มันอย่างเดียว
หอม
นี่กล้องอยู่นี่ นี่แม่ต้องชูตรงนี้
อืม อืม
ว่าเขาจับได้เขาสิไล่ขานี้ สิจ้าให้ตามคำขอ
อืม
ตอนอยู่พอที่แต่งงานนี้ แลงนี้สิจัดซื้อพี่ยามเขาขึ้นที่ให้พี่
อ่ะ ว้าย
ไปนะ
ชื่นใจ
ไปไหม เมื่อกี้แม่ตักพริกด้วยเหรอ
อืม อ่ะ
มึงดิ
โอ้ยพอแล้วพี่น้องตรงปลายสุกูทุกคน พอ พอแล้ว เปรี้ยว อ่ะกินโชว์ต่อ
ที่ไหนอ่ะนี่นะคะ
มาพออิ่ม เปรี้ยวโพดส้มโพด
ไอจะเป็นบางยามได้บ่ยามเขาเปิดเพลงคอ
อ่า จะกินข้าวไม่ได้
ดูหลายอีน้องกะย่านตายหากว่าเขาจับได้
อันนี้อันนี้มัน
สิจ้าให้ตามคำขอ ตอนอยู่พอที่แต่งงานนี้ แรงนี้
เข้ามาก็ไปลืมลืมเข้าไป เฟซบุ๊กกันเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปเบิ่งเฟซบุ๊กเลยเด้อ
ไม่รู้ไม่เห็น
เฟซบุ๊กก็เฟซบุ๊กแก้วตาพากิน Channel เหมือนกันใช่ไหม แก้วตาพากิน Channel กับกันวาสิตา สองเฟซนั่นแหละ แก้วตาพากิน Channel เฟซบุ๊กแก้วตาพากิน Channel
แก้วตาพากิน Channel เป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ไอ้หยกมาเห็นไอ้หยกเลยหยกเห็นแต่แค่หัวมุมมุมบำมับอืม เนี่ย ไม่เห็นเยอะ
ดูลายอีน้องกะย่านตายหากว่าเขาจับ
อืม อืมอย่างนี้เอออย่างนี้นี่ มันก็ดี แหว มาดีตอนจบพี่น้อง มาดีตอนจบพี่น้องบางไปสุกูทุกคน ป้า
ไม่ขยับ ไม่ขยับลมพัด
ฝั่งเนี้ยมัน ฝั่งนี้ป้าสมไหล ขาวขาวว่าแม่นหยังเด้อบ่แม่นมะละกอเด้อ บักม่วงเด้อ เฮ้ยจำโพดง่า เออ
ไอจะเป็นบางยามได้บ่ยามเขาเปิดเพลงคอสีออปอยไก่
ไม่สวยสวย
ดูลายอีน้องกะย่านตายหากว่าเขาจับได้เขาสิไล่ขานี้
ดูดิ
สิจ้าให้ตามคำขอ
อย่าแก้วอิ่มเด้อกินก็ละหลานไปก่อนเด้อ
งานนี้
เฟซบุ๊กจะว่าไหมเนี่ย
จัดซื้อ
ลุกหนีอ่ะ
ยามเขาขึ้นที่
จะจับไปจบคลิป
ชื่นใจ
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น ไม่ใช่เรื่องของฉันและไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมากให้ปากตะไคร้ จะว่ายังไงให้ผีทะเล นิสัยนิยมแล้วจ้ะ <laughs> ร้องเพลงเขาโอ้ย ร้องเพลงเขาผิดเบิด ร้องเพลงเขาหมดเลยหมดหมดยี่ห้อเพลงไปเลย
ยามเขาเปิดเพลงคอสีออปอยไก่
อืม
ดูลายอีน้องกะย่านตายหากว่าเขาจับได้เขาสิไล่ขานี้ สิจ้าให้ตามคำขอ รู้ตอนอยู่พอที่แต่งงานนี้ แรงนี้สิจัดซื้อพี่
เพลงอะไรวะที่ว่าอุ้ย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 
ยังไม่เปรี้ยวนะ
จะเรียนหนังสือใหม่ไง
ไม่ใช่เขาดูซุปเปอร์เทน
เลย
น่ะเด็กตอบ เออไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลข
ไอจะเป็นบางยามได้บ่ยามเขาเปิดเพลงคอสีออปอยไก่ ดูลายอีน้องกะย่านตายหากว่าเขาจับได้เขาสิไล่ขานี้ สิจ้าให้ตามคำขอเพราะตอนอยู่พอที่แต่งงานนี้ แรงนี้สิจัดซื้อพี่ยามเขาขึ้นขี่ให้พี่ชื่น
ให้เบิ่งใกล้ๆสมจ้าสมสมจ้าสมสมบักม่วงจ้าจ้า สมจ้าสมสมบักม่วงจ้าจ้า ส้มไหมเดีย อีดังเดีย อีมาเดียดีเดีย ผมว่าคนเดียวก็เป็นพี่น้อง มันพูดอยู่คนเดียวได้หมดมือหมดวัน
จะเป็นบางยามได้บ่ยามเขาเปิดเพลงคอสีออปอยไก่ ดูลายอีน้องกะย่านตายหากว่าเขาจับได้เขาสิไล่ขานี้
ไปกินอันเปรี้ยวเขาโอ้
จ้าให้ตามคำขอเพราะตอนอยู่พอที่แต่งงาน
พอแล้วนะคะ
เข็ดฟันเลยบ๊ายบายก่อนนะจ๊ะ
ซื้อพี่
อายเขา
แค่นี้นะคะบ๊ายบายรักนะคะ love love
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแก้วตา
กดติดตามด้วยนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแก้วตาพากิน Channel ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบายค่ะ เผ็ด
ไอจะเป็นบางยามได้บ่ยามเขาเปิดเพลงคอสีออปอยไก่ ดูลายอีน้องกะย่านตายหากว่าเขาจับได้เขาสิไล่ขานี้ สิจ้าให้ตามคำขอเพราะตอนอยู่พอที่แต่งงานนี้ แรงนี้สิจัดซื้อพี่ยามเขาขึ้นขี่ให้พี่ชื่นใจ